เออผมลืมถามพี่เชฟเลยผมอาจารย์ออสครับ
ค่ะ
พี่พี่ชื่ออะไร
เชฟเชฟไก่ค่ะ
พี่ไก่ครับพี่ไก่พี่ไก่พี่ไก่ช่วยเล่าให้ผมฟังนิดนึงครับว่าเรียกว่า
ค่ะ
signature ของพี่อ่ะสิบอันดับเลยคิดว่าเฮ้ยสู้คนอื่นได้แน่นอนเลย
มันต้องแบ่ง choice ก่อนว่าเป็นอาหารอิตาเลียน
เออ เอาอาหารอิตาเลียนก่อน
อาหารอิตาเลียนของเชฟก็จะเป็นตัวพิซซ่า
ครับ
แป้ง
อร่อยผมกินแล้ว
อร่อยแล้วก็ซอสซึ่ง
อ่ะ อันนี้ได้แล้วพิซซ่าหนึ่งขอขอ่เมนูต่อไปครับพี่
ใช ก็จะเป็นตัวสเต็กค่ะ
อ่าสเต็กสอง
ใช่แล้วก็ปนเป็นพาสต้าต่างๆใช่แล้วก็จะเป็นพวกย่อยมาอีกทีนึงก็จะเป็นพวกขนม
อ่าพาสต้า อ่าขนม
ใช่
ครับ
ขนมหมุนเวียนไป
อันนี้ ห้าครับ
ค่ะ
ห้าห้าอะไรต่อ
ห้าห้าอิตาเลียนจะมีวนเวียนอยู่แค่นี้เพราะว่าเพราะว่าที่เราลงได้ก็จะมีประมาณนี้ใช่
ครับ เอาแค่นี้ครับ แล้วก็
แล้วก็จะเป็นอาหารไทย
อาหารไทยขออาหารไทย
อาหารไทยจะเน้นเป็นพวก
อันดับที่ห้าอาหารไทย
เอ่อเป็นพวกต้ม
อ่ะต้มอะไรครับ
ต้มแซ่บต้มใช่เป็นต้มแซ่บแล้วก็จะมีที่ลูกค้าชอบแล้วก็เราก็ที่สถิติที่ที่ทำที่ร้านนะคะก็จะเป็นพวกตุ๋น
ต้มแซ่บอ่ามา อ่าตุ๋น
ซึ่งเราจะใช้
ตุ๋นอะไรครับ
เนื้อแองกัส
อ่าเนื้อแองกันครับ
ของเราอะ มาตุ๋น
ครับ
ทำคล้ายๆซุปก๋วยเตี๋ยว
ครับ
แต่ว่าก็คืออร่อยกว่า
ครับ
อันนี้ลูกค้าชอบ
แล้ว เจ็ดครับ
แล้วก็จะมีอาหารอีสาน
อ่าครับ
ที่อยู่ในหมวดอาหารไทยก็จะเป็นพวกลาบพวกยำ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ส้มตำใช่
แล้วก็ส้มตำครับ แค่นี้
ใช่
ก็สิบพอดีละ
ใช่
แล้วก็สามสิบวันครับพี่
สามสิบวันเนี่ยเราจะหมุนเวียนวัตถุดิบมากกว่าเพราะเชฟอะบางวันก็จะไปจ่ายตลาดจะไปดูว่าเออได้อะไรมา
อ่าฮะ ครับ
อย่างเช่นวันเนี้ยเจอปลาสดๆอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยค่ะเราก็ทำข้าวปลาแกะอันนี้ยกตัวอย่าง
ครับ อ่า
ข้าวปลาแกะกำลังมากำลังเทรนด์มันมันปลาเชฟเชื่อว่าทุกคนอะทอดได้หมดแหละ
ครับ อ่า
แต่มันอยู่ที่น้ำราดน้ำจิ้ม
อ่านี่เทเด็ดที่น้ำราดอ่ะก็ข้าวปลาแกะ
ใช่เป็นพริกน้ำปลาใช่
แล้วที่ผ่านมามีอะไรบ้างครับที่เป็น
หมุนเวียนแทบตลอดอะค่ะถ้าเราเจอวัตถุดิบอะไรหรือว่าเป็นกระแสเราจะหยิบมาทำ
อ่ายกตัวอย่างครับพี่
ยกตัวอย่างเช่นที่ลูกค้าชอบแล้วที่เจอประจำประจำที่เชฟทำแล้วลูกค้าติดเนี่ยขนมจีน
อ่าขนมจีนโอเคอันดับที่สองละอ่า
ใช่เป็นขนมจีน แล้วก็จะเป็นพวกเอ่อผัดต่างๆอย่างเช่นผัดฉ่า
สาม สลัด ผัดชา
ใช่
ผัดชาอะไรครับ
ผัดฉ่าทะเล
อ๋อแล้วก็หมุนไปได้เรื่อยแล้วแต่วัตถุดิบ่
ใช แล้วแต่วัตถุดิบว่าเราเจออะไรมากกว่า
แล้วก็สี่อะพี่อะไรพอนึกได้
คือ จะเป็นพวกขนมค่ะขนมใช่มี
ขนม เป็นขนมพวกประเภทอะไรพี่
ขนมไทยบ้าง
อ่าทำเองเหรอพี่
เป็นทำเองค่ะเป็นพวกเอ่อกล้วยบวชชีหรือว่าจะเป็นไทยเลยอะค่ะเป็นเป็นหม้อแกง
อ่า อ่า โอ้เยี่ยมครับ
เป็นหม้อแกงเป็นทาร์ตไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะง่ายๆแล้วก็จะเป็นอาหารทานเล่นที่เป็นพวกผักขมอบชีส
ครับโอเคครับ อ่ะ โอ้นี่ชอบ
แล้วก็เป็น ข้าวโพดอบชีสมันเผา
ข้าวโพดชี มันเผาครับ
อืมมันเผาอบชีสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเชฟจะทำหมุนเวียนแล้วแต่ว่าเราเจอวัตถุดิบอะไรแล้วอากาศมันเป็นยังไงอย่างบางทีอ่ะ
เออพี่ถ้าเนี่ยผมผมนึกอย่างนี้อากาศหนาวก่อนดีกว่าอากาศหนาวพี่ทำอะไร
บางทีมันหนาว อืม ใช่ อากาศหนาวแล้วก็เราก็อยากจะให้ลูกค้าทานอะไรร้อนๆอุ่นๆใช่มันเผาอบชีสเนี่ยออกดีมาก
อุ่นๆ อืม มันเผาอบชีสครับ
ใช่ ที่เคยทำออกมามันเผาอบชีสออกเร็วมาก
ครับ
หมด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 
ครับ
ซึ่งลูกค้าจะชอบเพราะมันเป็นครีมมี่นิดนึง
ขอ ใช่ <coughs> แล้วอะไรพี่
ตอนเนี้ยค่ะ
อันเนี้ยจะร้อนอาอาอากาศจะร้อนแล้วล่ะ
ที่ร้านน่ะ ใช่ที่ร้านน่ะจะเน้นแซ่บเพราะว่า
อืมอืม อีสานเยอะ
เข้ากับอากาศ
อ่านี่อ่า
เข้ากับบรรยากาศเข้ากับอากาศ
อ่า ครับ
ก็จะเปลี่ยนเป็นเมนูยำเรื่อยๆจะเป็นยำ
อ๋อเมนูยำ
น้ำปลาร้าบ้าง
อ่า
ไม่ปลาร้าบ้าง
อ่าฮะ
ปูม้าบ้าง
ครับ
ยำรวมบ้าง
พี่ครับ
ยำหมูยอบ้างยำกุ้งสดบ้างยำข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้พี่ถ่ายด้วยนะตอนนี้อันนี้พี่เราเริ่มเก็บ
ค่ะ
story แล้ว เพราะเออเอ๊ะไอ้คำว่าเก็บ story ไม่ไม่ได้หมายถึงว่า คือเช่นผมพี่ทำวันเนี้ยทำเรื่องอะไรเขาถ่ายรูป
ค่ะ เรามีค่ะเรามีเรามีเรามีการถ่ายอย่างเช่นวันเนี้ยข้าวปลาแกะเนี้ยค่ะให้ดู
อ่านั่นแหละนั่นแหละพี่พี่ส่งให้น้องด้วย
อย่างเงี้ย ค่ะอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะทำกลุ่มกันพี่เราคุยแบบสบายๆแล้วก็
อันนี้ให้ดูตัวอย่าง อันนี้ให้ดูตัวอย่างเพราะว่าเชฟจะเป็นคนที่เก็บภาพตลอดเวลาทำงาน
ถูกต้องครับพี่
เราต้องเก็บตลอด
มัน คือผมบอกว่า
เนี่ยค่ะภาพที่เราถ่ายวันนี้อันนี้คือพริกน้ำปลาของเรา
อืมอืม
นี่ดูให้กล้อง
อืมอืม
นี่ค่ะ
ทำอาหารมันมันมันก็คือเขาเรียกว่า
เนี่ยค่ะอย่างอันเนี้ยเมื่อวานเนี้ยปูผัดผงกะหรี่ก็คือถ้าเชฟไปเจออะไรอ่ะ
เหมือน อืม
เจอเมนูอะไรหรือเจออะไรที่มันมันมันน่าทำอย่างเงี้ยเชฟก็คือจะทำหมุนเวียนไปเรื่อย
อืม อืม
ลูกค้าก็จะได้ ความพิเศษตรงที่
ความหลากหลายในแต่ละวันที่ไม่เหมือนกัน
มันแปลกใหม่ แล้วมันหลากหลายเพราะว่าเวลาเราเดินไปเนี่ยจะไม่ซ้ำ
อืม อืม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 
เนี่ยค่ะข้าวปลาแกะเรา
ครับ
น่าทาน เราจะทำงานแบบนี้อย่างอย่างเมื่อวานเนี้ยก็ เริ่มอันเนี้ยจะเข้าเทศกาลตรุษจีนแล้วเนาะมันต้อนรับเทศกาลตรุษจีนก็ผัดผัดหมี่ฮ่องกง
อืม เนี่ยคือการวางแผนที่เชฟวางไว้นะคือมันคือเป็นการเล่าเรื่องอ่ะผมบอกว่า
นี่อย่างเงี้ย ใช่ ใช่
แบบ อาหารอย่างเงี้ยอย่างถ้าน้องที่เขาจะดีไซน์เขาจะดีไซน์หน้าตาเชฟคู่กับอาหารในแต่ละเมนู
ค่ะ ค่ะ
ให้อยู่ข้างๆกันนะฮะผมว่า
ใช่ ค่ะ
ผมไปกินอาหารต่างประเทศ ไม่ใช่ว่ามีตังค์นะพี่แต่อยากรู้ว่าเขาเล่าเรื่อง
ค่ะ
story อาหารนั้นยังไง
อือฮึ ใช่
อาหารแม่งไม่ได้ไม่อร่อยอะสู้อาหารไทยไม่ได้แต่โหมันยืนเล่าด้วยความภาคภูมิใจ
ใช่อย่าง
แต่แต่ความหมายของผมอะไม่ได้เล่าทุกโต๊ะเล่าเฉพาะ
อืม
วี ไอ พี เท่านั้น วี ไอ พี ของผมคือ
ใช่
วันครอบครัวที่เขาจองเข้ามา
ค่ะ
วันแห่งความรักคู่กับคู่สามที่จองมาเออสามคู่ในวันนั้น
ค่ะ อืม อืม
ครบรอบแต่งงานวันรับปริญญาอย่างเงี้ยอาหารวันรับปริญญาต้องทำอะไรกัน
เชฟมีค่ะเชฟมีให้
เออเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มีให้มีให้อย่าง
พี่ พี่
อย่างถ้าจองมาเป็นธีมแบบว่าคู่รักอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะมีจัดจัดเป็น
อ่า
เซอร์ไพรส์เล็กๆให้ขนมอร่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า นะครับ
หรือถ้าเกิดเป็นธีมแบบว่าครอบครัวเราก็จะมีพิซซ่าให้
ครับ
วันเกิดเราก็จะมีเค้กให้ขนมให้
ครับ ครับ
ประมาณนี้แต่ว่าคือไม่ซ้ำนะ
ครับต้องไม่ซ้ำเลยพี่
ใช่ต้องไม่ไม่
คือประเด็นประเด็นเมื่อกี้พี่พี่คุยถึงเรื่องที่มันบอกว่าให้เลือกอะครับ
ใช่
มีสเต็กมีพิซซ่า
มีสเต็กหนึ่งมีพิซซ่าแล้วก็จะมีของหวาน
ของหวาน
เช่นพานาคอตต้าหรือว่าทีรามิสุอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ที่ทำได้
ครับ
แต่ต้องเป็นพรีเมียมจริงๆต้องจองมาก่อนล่วงหน้า
หมายถึงจอง คือเราจะรู้ว่าจองเราได้เตรียมอาหารได้ถูกว่า
ใช่ ใช่ต่อมาธีมอะไรสมมุติว่าธีมคู่รักอย่างเงี้ยเราก็จะมีขนมอร่อยอร่อยให้ทานอืม
ครับ อย่างนี้ครับพี่อันเนี้ยฝากพี่ไก่ไว้เลยอันนี้ผมเอาแค่ไปไปเขียนเป็นไอเดีย
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวผมได้ทำงานต่อจากที่นครได้
ได้
เพราะว่ามันต้องปรับปรุงพี่เดือนแรกว่าอาจจะเขาเรียกว่าให้เห็นภาพก่อน
ค่ะ
ว่างานจะเป็นรูปแบบไหน
ได้
แล้วก็เดี๋ยวคงให้น้องเขาถ่ายรูปเชฟระหว่างทำอาหาร
ได้
ไม่ได้ถ่ายแบบสวยๆนะถ่ายกำลังทำอาหารกำลังปรุงกำลังเลือกของกำลังอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
เหมือนก็ให้แบบเล่าเรื่องว่าเออวันนี้เชฟได้อาหารนี่
ใช่ใช่ใช่มีเรื่องราวใช่เหมือนกันที่ที่เชฟเคยทำมาที่เพจตัวเองอะนะที่เคยทำ
มีเรื่องราว ใช่ครับ
จนเราต้องทำแบบนั้นเพราะมัน
มันให้ติดตามเชฟ
มัน เขาก็จะได้รู้ด้วยว่าเราทำงานแบบไหน
ใช่
ทำไปเรื่อยๆมันมีใช่มันต้องมี
พิถีพิถันกับการเลือก
story อย่างตัวพิซซ่าเนี่ยมันมี story ของมันว่าทำไมไปกินร้านอื่นเราไม่ได้รสชาตินี้
อืม
ทำไมไปกินร้านอื่นเราต้องบีบซอส
อืม
ของเชฟได้บีบไหม
ไม่ได้บีบเลยกินสดๆเลยนะผมกินนะผม
ใช่
ตอนตอนตอนที่นั่งกินกับพี่นครอ่ะสั่งมาทานนี่กินกันหมด
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนที่ทำให้พี่หนุ่มอ่ะ
ค่ะ
ที่ <laughs> หมด
นั่นคือนั่นคือ story ของเชฟโดยที่เชฟไม่ได้ไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องบีบซอสนะคะแต่ถ้าลูกค้าหน้าหน้าใหม่ๆต้องบอกว่า
ไอ้ไอ้นี้อันนี้ผมพูดแบบไม่ได้ยอนะพี่เพราะแฟนผมไปกินแล้วติดใจบอกไม่เคยกินอะไรอร่อย
ไม่ต้องบีบ ค่ะ ค่ะ
จริงๆไม่เคยกินปีหนึ่งหรือไม่เราไม่ไปกินอาหารที่เป็นเขาเรียกประมาณอย่างเงี้ยกันมาหนึ่งปีแล้วโควิดไม่ได้กินเลยพี่
อืม ค่ะ นั่นแหละคือตัวตนของเชฟคือว่าถ้าเกิดว่าเป็นพิซซ่าต้องอร่อยตั้งแต่คำแรก
อืมอืม
เพราะว่าตัวซอสอะเราทำเข้มข้นถามว่าส story มันเป็นอิตาเลียนจ๋าไหมไม่เพราะว่าอิตาเลียนจ๋าเขาต้องอร่อยตั้งแต่คำแรกจริงแต่ว่าถ้าเป็นอิตาเลียนเลยอะมันจะไม่ไม่ถูกปากคนไทย
ถูกต้องเพราะมันจะ
มันจะลึหวานหวานเปรี้ยวๆแต่ของเชฟจะเข้มข้น
เออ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  เพื่อถูกลิ้นคนไทยอ่ะเพื่อปรับไปถูกลิ้น
ใช่เชฟจะ adapt ปรับให้ถูกลิ้นคนไทยแต่ว่าวัตถุดิบคือยังเป็นอิตาเลียนอยู่
ครับพี่ไม่รบกวนเวลาแล้วเดี๋ยวผมฝากกันแล้วก็เราแลกไลน์กันพี่
อืม ได้ค่ะได้
เพราะว่าพี่อาจจะมีเรื่องเล่ามากๆกว่านี้
ได้ได้ค่ะ
ผมบอกว่าผมขอเวลาแค่สิบนาที
ได้
เรียบร้อยครับพี่นครครับ